สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา มาดูไร่ที่ราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะพา มาชม อินทผลัมประดับนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้ ประมาณ 1,000 ต้นนะครับ ปลูกได้ประมาณ 1 ปีครึ่งนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปลูกไล่ๆกับไผ่เลยนะครับ แต่อินทผลัมเรายังต้นไม่โตเท่าไหร่ นะครับ เทียบกับความสูงของไผ่นะครับ ที่อยู่ด้านหลังนู้นนะครับ ตรงนู้นไผ่ก็ประมาณ 10 ไร่ อินทผลัมตรงนี้ 10 ไร่ นะครับ ไผ่โตเร็วกว่าเยอะเลยนะครับ นี่เป็นต้นเล็กหน่อยนะครับ แต่ก็เริ่ม แตกโคนออกหนามแล้วนะครับ แต่สังเกตดูนะครับว่าเราไม่ค่อยได้ให้น้ำอินทผลัมนะครับ แต่ก็โตนะครับ แล้วก็ดูแล้วเขาทนทานดีมากเลยนะครับ ตอนเริ่มปลูกนะครับ เราวางระบบน้ำไว้นะครับ โดยใช้ สาย PE นะครับ วางเป็นแถว แต่พอใช้ไประยะหนึ่งนะครับ ตัว ปีกผีเสื้อนะครับ ที่เป็นตัวให้น้ำเนี่ยก็จะตันนะครับ ก็ต้องมีการซ่อมอยู่บ่อยๆ มาดูอินทผลัมประดับนะครับ ที่ปลูกบริเวณที่เป็นที่ลุ่มนะครับ ด้านตะวันออกของที่เรานะครับ ก็จะเติบโตได้ดีนะครับ ความสูง เฉลี่ยส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณสัก1.20 เมตรได้นะครับ ก็ต้นสวยดีทีเดียวนะครับ สวยงามดีทีเดียว เริ่มแตกโคนใหญ่แล้วนะครับ ออกหนามแล้ว นะครับ สำหรับอินทผลัมประดับ อายุได้ประมาณ 1 ปีเศษๆไม่ถึงปีครึ่งนะ โซนบริเวณนี้นะครับ จะเป็นบริเวณที่เป็นที่ลุ่มหน่อยนะ อินทผลัมประดับของเราโตดีทีเดียวนะครับ โตดีทีเดียว บางต้นนะครับ ที่เห็นไกลๆนั้นนะสูงประมาณเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ ถือว่าโตดีทีเดียว แล้วช่วงนี้เราก็ ให้น้ำขี้หมูนะครับ เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เพื่อ ช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ปุ๋ยไปในตัวนะครับ มาดูต้นนี้นะครับ น่าจะเป็นอินทผลัมประดับต้นที่ใหญ่ที่สุดในไร่ของเรานะครับ สูงประมาณสัก2 เมตรได้นะครับ โคนก็ออกใหญ่ทีเดียวนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับต้นนี้ สวยงามทีเดียว และบริเวณใกล้เคียงกันนะครับ ก็มีต้นที่ใหญ่ๆ หลายต้นทีเดียวนะครับ ก็น่าจะเป็นโซนที่ลุ่มนะครับ ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่สูงใหญ่ทีเดียว ต้นนี้ก็ประมาณเกือบ2 เมตรแล้วนะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บริเวณ ที่เว้นไว้นะครับ ยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ พี่ตุ้มก็เอารถไถ ลงมาตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแถวเป็นแนวสวยดีทีเดียวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากหน้านี้ เป็นฤดูแล้งนะครับ ก็ต้องให้น้ำหน่อย แล้วก็ เพิ่มการให้น้ำขี้หมูด้วยนะครับ แล้วก็ในระหว่างแถวนะครับ เราก็เตรียมไม้แดงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวหน้าฝนเราจะเอาไม้แดงมาแซมลงไป นะครับ ก็คิดว่า บริเวณที่เป็น แปลงอินทผลัมประดับของเรานะครับ ก็จะได้ผลผลิตตามที่เราตั้งความหวังไว้นะครับ แต่คงใช้เวลาพอสมควรนะครับ เนื่องจากอินทผลัมประดับ น่าจะต้องใช้เวลาปลูกประมาณสัก 6-7 ปีนะครับ หลังจากขุดล้อมไปแล้ว ก็คงจะเหลือไม้แดงนะครับ แล้วก็เตรียมลงผักหวานป่า ควบคู่ไปด้วยนะครับสำหรับ แปลงของอินทผลัมประดับนะครับ มีเจริญเติบโตดีหลายต้นทีเดียวนะครับ ในบริเวณนี้นะครับ บริเวณแปลงของอินทผลัมประดับ เดี๋ยวเรามาติดตาม